รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์ สนใจลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไวส์ไทยแลนด์ ดอท คอม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาสู่ Global Talk นะคะในช่วง Top Rate แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่นำผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะมาพูดคุยกันค่ะคนที่บอกว่าได้เข้าคอร์สอบรมรวยออนไลน์รายได้หลักล้านด้วยคอร์สของ eBay เนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าเติบโตกันมาหลากหลายท่านด้วยกันนะคะเป็นเคส by case เลยนะคะที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นกันอีกหนึ่งเคสนะคะท่านนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะไปพบกับเขาเลยค่ะคุณทวินันท์น้อยชวีนะคะหรือว่าคุณตุ๊กตานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณตุ๊กตา ก้าวเข้ามาเป็นผู้อบรมนะคะ
ค่ะ
ของคอร์สของ eBay เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำธุรกิจใน
ค่ะ
eBay นะคะในตอนนี้ถามถึงที่มาก่อนนะคะเป็นแบบฉบับของเราเลยนะคะว่าเอ๊ะสนใจยังไงถึงได้ก้าวเข้ามาในตลาด
ค่ะ
eBay นี้ค่ะ
ค่ะ โดยส่วนตัวหนูเนี่ย หนูรู้จักแล้วก็อยากที่จะทำเกี่ยวกับทางด้าน e-Commerce มาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจากหลาย ๆ เว็บที่เริ่มเติบโตขึ้นมาในประเทศไทยอะค่ะ ก็สมัยนั้นตั้งแต่ หกเจ็ด ปีก่อนที่แบบเราพยายามที่จะทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
พยายามเปิดร้านด้วยตัวเอง พยายาม
อืม
ลองร้านนู่นร้านนี่ หรือแม้แต่ เอ่อ ลงกระทั่งเว็บบอร์ด เพื่อที่จะขายของอะไรสักอย่างให้ได้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ไม่ ไม่ประสบความสำเร็จเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จนกระทั่ง เอ่อ ได้มารู้จัก eBay
ค่ะ
ค่ะ ตอน ตอนช่วงนั้น หกเจ็ด ปีก่อนเนี่ย
อืม
ที่สมัคร eBay ไว้ เริ่มลอง ลองเริ่มลงขายดู แต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามัน
ทำยังไงก็ยังรู้สึกว่า
มันทำยังไงยังไม่รู้
เออเราไปไม่ถูกใช่ไหมคะอืมคือมี
ค่ะ ใช่ค่ะไปไม่ถูก
account แล้วแต่ว่าเราทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็มารู้จักพี่คนหนึ่งที่เขาชวนเข้ามาว่า เออ มา มาลองเรียนดูไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มาเจออาจารย์เขา
ช่วงนั้นท้อหรือยังคะหมายถึงทำในตลาด e-Commerce มาก็หลากหลายประเภทแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่ใช่หรือว่ายังไม่โดนสักที
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกว่าเราเริ่มต้นไม่ถูกอะค่ะ
อา ค่ะ
รู้สึกเลยว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
แต่ก็ยังสนใจในตลาด e-Commerce อยู่ดีอืม
สนใจแน่นอนค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้ตลาด e-Commerce ในประเทศไทยมันก็ค่อนข้างจะเจริญเติบโตค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าอยากจะมีอะไรที่เป็น
ค่ะ
เป็นของตัวเองด้วยอะค่ะ
ค่ะ จากช่วงเริ่มแรก หกเจ็ด ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่ทำในธุรกิจ e-Commerce มา แล้วถ้าเทียบกับที่เริ่ม
ค่ะ
eBay เนี่ยนะคะ จริงๆจังๆเลย เริ่มมาเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ เมื่อเดือนกุมภาปีที่แล้วเอง
ก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งปี
ใช่ค่ะ
พอดีเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม แหม แรงจูงใจก็คือความชอบที่มีอยู่แล้วด้วยแหละนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสินค้าหรืออะไรต่างๆ ก็คงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ ตอนนี้ขายอะไรอยู่ใน eBay
ขายประเภทของที่เป็นของเก่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับ
จากก่อนหน้านี้ทำ e-Commerce แบบอื่น
ค่ะ
ไม่ได้ขายพวกนี้
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เลย
ขายสิ่งที่ตัวเองอยากขายค่ะตอนนั้น
นะคะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปแนะนำอะไรเขาคะอาจารย์โจ
ครับ เสริมนิดนึงครับ ก็คือว่าพอเจอกันแล้วเนี่ยผมเลยแนะนำว่าควรขายสินค้าที่ลูกค้าอยากจะซื้อมากกว่า
ค่ะ อา นี่ไง
นะครับ
ค่ะ
พอตรงนี้เข้าไปค้นหาใน eBay ดูว่าอะไรที่ลูกค้าต้องการซื้อ แล้วก็เริ่มพอเจอสินค้าที่มัน
อืม
work ก็เริ่มเจาะไปที่สินค้าตัวนั้น
ค่ะ
หาข้อมูลใน
อืม
Google นะครับว่าสินค้าตัวนี้มันคืออะไรซัพพลายเออร์มีขายในประเทศไทยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
จนไปเจอ
ค่ะ
ค่ะ
ขอภาพประกอบด้วยเนาะดีไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับนะ
นี่ก็คือสินค้านะคะที่ทางด้านของคุณตุ๊กตาได้มี
อ่าใช่
ค่ะ
การไปค้นหามานะคะแล้วก็นำมาขาย
ครับ
อันนี้เป็นประเภท เป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ
ครับ
มันเป็นทองเหลืองอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ นี่ก็
อืม
ค่ะ
ซื้อ
ครับ
ที่
เป็นงานทองเหลือง
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ซื้อเจเจมอลล์ธรรมดา <chuckles>
ค่ะแต่ก็คือเป็นความมีไทยๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของเราที่ที่ต่างชาติเขาหาไม่ได้แบบนี้
ใช่ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อา
ค่ะ
ครับ
แล้วมันมี เอ่อ ถ้าถามเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ย เราสัมภาษณ์พูดคุยมา มันก็ต้องเริ่มจากความชอบ คือดีส่วนหนึ่งที่คุณตุ๊กตาเองก็ชอบในธุรกิจ e-Commerce อยู่แล้วแต่ว่าสินค้าพวกนี้เราเคยชอบมันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
แล้วเปลี่ยนทัศนคติยังไงเราถึงแบบ อ่ะ เอาแหละ เราต้องมาขายสินค้าประเภทนี้แล้ว
เพราะคำพูดของอาจารย์ค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะหนูจำได้เลย เพราะอาจารย์เขาพูดว่า การที่เราจะขายของให้ได้ดีเนี่ย เราต้องขายของในสิ่งที่ลูกค้าเขาต้องการที่จะซื้อ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าสินค้าที่เราต้องการขาย เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะ
ๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าในตลาดอะเขาต้องการที่จะซื้ออะไรอะ
เออ อืม
เราก็คงขายของเราไม่ได้อะค่ะ
คือจากประสบการณ์ที่ทำอยู่นอก eBay มาก่อนก็เป็นคำตอบด้วยว่ามันอาจจะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม แต่ว่าเรื่องของความคิดตรงนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนให้ได้นะคะอาจารย์โจ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
จริงๆแล้วอ่า eBay มี eBay University นะครับเป็นตัวช่วยสนับสนุนเรื่องของการศึกษา
ค่ะ <chuckles> อ๋อ
eBay ด้วย
ค่ะ
นะครับ eBay University ก็อ่าได้ได้สอนเรื่องนี้กันอยู่ ตลอดนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาจะขายของในโลก e-Commerce เราต้องใช้วิธีคิดแบบใหม่นะครับเพราะว่าในโลก
ค่ะ
e-Commerce เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเราจะขายอะไร
อืม
เราจะต้องไปเลือกของที่ลูกค้าต้องการจะซื้อ
อืม
อันนั้นเหมือนกับเป็นทางด่วนนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเราขายของที่เราอยากจะขายคือไปได้ครับแต่ไปแบบทางธรรมดา
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอาจจะช้า
ค่ะ
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าขายของที่ลูกค้าอยากจะซื้อจะไปทางด่วนเลย
อืมค่ะ
นะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นทางด่วน
ครับผม
แต่ว่าใน eBay นี่
ครับ
โฟลว์ อยู่เสมอนะคะ คือคล่อง
ใช่แล้ว
มีสภาพคล่องอยู่ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
คือไม่ใช่ว่าเป็นทางด่วนแล้วแบบขึ้นไปก็ยังติดอยู่อย่างงี้ก็ไม่ใช่นะคะ
<laughs>
อ่ะ มาดูนะคะในช่วงเริ่มแรกของคุณตุ๊กตา ก็คือเริ่มมาเป็นสินค้าประเภทนี้เลย ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ตอนแรกจับเป็นงานเล็ก ๆ ก่อนค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จับเป็นงานเล็ก
ครับ
ๆ ก็ลองตลาด แล้วก็อาจารย์สอนให้ ให้มีกลยุทธ์ในการทำแต้มไปอะค่ะ
ค่ะ
ครับนะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ไปเจอสินค้า
ครับโชว์กันนิดหนึ่งอ่า
ชิ้นนี้
ครับ
ค่ะ
ที่คิดว่า เอ๊ะ มันก็เป็นสินค้าเก่านะ
มันคืออะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบหาให้กล้องเห็นชัดๆเลย
ครับ ครับ อ่าอันนี้นะครับ
เอ๊ะมันเป็นสินค้าเก่าเหรอคะ
เป็นเป็น
ไม่ไม่
<chuckles> มันเป็นมีด
คือ
เก่า
คือของไม่ได้เก่าครับแต่ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ
ใช
แม่ก็คือเป็น
่ค่ะ
ค่ะ
เป็นมีดโกน
เป็นสินค้า อ่าเป็นมีดโกนที่
นะครับ สังเกตดูได้นะครับว่าอ่า
สมัยก่อนเวลา อ่าใช้
ปรากฏว่ายังขายดีมากครับในโลกของ
ค่ะ
eBay ครับก็
ค่ะ
ถ้าเท่าที่ภาพที่ผมก๊อปจากหน้าจอของ eBay มาให้ดูนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับก็เรียกว่าเรียกว่าเซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะครับพอเราไปทำการค้นคว้าแล้วเออของพวกนี้ก็ขายได้เนาะ
ค่ะอ่า เดี๋ยวขึ้นหน้าจอนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างที่สัปดาห์ก่อนๆมีแม้แต่เหรียญบาทใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังเป็นของสะสมของชาวโลกได้นะครับสแตมป์เนี่ยนะครับแตมไทยแม้แต่ปัจจุบันเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเก่ายังขายได้
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันก็เป็นที่ต้องการของชาวโลกเหมือนกัน
อานะคะจริง
นะครับนะ
ๆ แล้วเนี่ยคุณตุ๊กตาเองนะคะ เข้ามาทำในธุรกิจนี้ ก็เรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จคนเดียว คือแบ่งนะคะ แล้วก็แชร์นะคะ ไปสู่คนใกล้ตัวด้วยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ เรา เอ่อ เชิญอีกท่านหนึ่งมานะคะ ซึ่งนั่นก็คือ เอ่อ เป็นแฟนของคุณตุ๊กตานั่นเองนะคะ ที่เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันเลยว่าเขามีความคิดเห็นนะคะ อย่างไรนะคะ ในการทำในธุรกิจนี้นะคะ ต้อนรับคุณวิทูลสิงห์ เอ่อ ศรีคำหารนะคะ แฟนของคุณตุ๊กตานั่งอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทูลค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณวิทูลกับคุณตุ๊กตานะคะ เอ๊ะ ทั้งคู่ทำงานประจำทั้งคู่หรือเปล่าคะ
อ่าในส่วนของผมยังทำงานประจำอยู่ครับ
ทำงานประจำอยู่
ครับ
ค่ะ แล้วคุณตุ๊กตาตอนนี้
ไม่ได้ทำค่ะ
full time ใน eBay แล้วนะคะ
ครับ
เราทราบว่าคุณตุ๊กตาแฟนเราเนี่ยแหมไม่ได้ทำงานประจำทำในตลาด eBay ตอนแรกมีความคิดเห็นยังไงคะ
ก็มีความคิดเห็นว่าเราก็พยายามเปิดใจนะฮะตอนแรกก็ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่
ค่ะ อืม
เอ่อแต่เราก็มีความคิดนะครับว่าเราอยากจะมีรายได้พิเศษ
อา
อะไรนอกเหนือจากงานประจำ
ค่ะ
นะฮะผมก็เลยได้ตัดสินใจเนี่ยลงมาเรียนคอร์สนี้กับกับกับแฟนผม
อ๋อ ช่วงช่วงปีที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะ
ก็ไม่ได้ ใช่ครับก็มาเรียนกับอาจารย์ผมเองอาจารย์โจผู้ให้โอกาสผมจนถึงทุกวันนี้นะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เริ่มจากของเล็กๆทำตามเอ่อขั้นตอน ที่อาจารย์ได้ให้มาทั้งหมดเลยนะฮะว่าจะต้องเดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
ผมก็คิดว่าเอ๊ะผมซื้อหนังสืออ่านเองได้ไหม
ค่ะ
มันมีฮะหนังสืออ่านเองก็อ่านได้
อืม
แต่อ่านไปอ่านมา ติดตรงไหนก็ไม่รู้อีก
อืม ไม่มีคำตอบให้นะคะ
แต่พอเข้าไปถึงอาจารย์แล้วเนี่ย ปรากฏว่าอาจารย์สอนเลยติดตรงไหนตรงไหน
ค่ะ
เคลียร์ทุกอย่างหมดเลยฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ทำทำถูกตาม step
ก็เลยยิ่งเปิดใจเข้าไปใหญ่สำหรับตอนนั้นที่บอกว่าอยากจะหารายได้เสริมเข้ามานะคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ก็คิดว่าอยากจะมี <laughs> รายได้ไม่กี่พันเท่านั้นเองฮะไม่ไม่กี่หมื่นนั่นเองประมาณนั้น
อืม ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้ทำมา หนึ่ง ปีพร้อมกัน
ครับผม
ใช่ไหมคะ ใน account เดียวกันหรือเปล่าคะหรือต้อง
ครับ สอง account
สอง account เลยนะคะ
ครับผมสอง
การ
สองบ้านเลย
สอง บ้านเลย คือรายได้คูณ สอง double ขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่ครับแต่รายได้ผมมาปุ๊บก็จะโอนให้เขาเก็บ
อา
<laughs> ก็คือเราช่วยกันบริหารครับแล้วแบ่งหน้าที่กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเนี่ยหาของ
ค่ะ
ทำทำหาข้อมูลในตลาดโลกออนไลน์ของต่างประเทศเนี่ยเขาชอบอะไร
อืม
สะสมอะไร
ค่ะ
ส่วนมากผมขายของสะสม
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยในบ้านเรามี บ้านเขาไม่มี
อืม
บ้านเขามีอาจจะเห็นของเราเฮ้ยทำไมแปลกจังซื้อไปสะสมดีกว่า
ค่ะ อา
นะครับ
เรามีหน้าร้านของคุณวิทูรไหมคะ อาจารย์โจ
ครับอันนี้ให้ดู
ค่ะเดี๋ยว ค่ะ
นิดนึงก็ทำไปสักปีหนึ่งเนี่ยนะครับก็อย่างที่เห็นในภาพที่ผมนำมาประกอบอันนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับก็
อันนี้คือ
ก็เรียกว่า
ตัวเลขรายได้เหรอคะ?
เวลาโอนเงินกันทีเนี่ยเรียกเป็นแสนเนี่ยนะฮะนะฮะก็
ค่ะ อ๋อ อันนี้เรา
นี่เดือนนี้ที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลย
ครับผมก็ใช้เวลา
ดูจากในระบบ
นะครับ
ประมาณหนึ่งปีนะครับ
เลย
อ่า
อ๋อค่ะ
ช่วงช่วงห้าหกเดือนแรกนี่ผมยัง
นะครับ อ่า
ค่ะ
พยายามทำตาม step อาจารย์คือว่า
อ่า
ค่ะ
เออทำคะแนน
อืม
ให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ครับ
อืม
กับลูกค้าที่เข้ามาดูร้านเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
จนกระทั่งผ่านไปประมาณหกเดือนย้อนหลังกลับมาเนี่ย
ครับ
ผมก็จะสามารถมีรายได้ ตามที่ได้เอาไปโชว์เนี่ยครับก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ นี่ตรง
ครับ
แล้วผม
บาลันซ์ข้าง
อันนี้
แล้วผมที่
บนนะคะ
คืออยากจะโชว์นิดนึงค่ะว่า
ครับ
วันที่สิบเจ็ดค่ะ
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดเราถอนออกมา หนึ่งแสนห้าหมื่น
ค่ะ ในแถวแรกเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็วันที่
ครับ
ค่ะ
สี่
ครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่สี่เราถอนออกมา หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน
ค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มกราที่ผ่านมา
ค่ะ
ครับ
เราก็ถอนออกมา หนึ่งแสนหนึ่งพัน
ก็
อืม
รวมๆแล้ว
คือมันเข้ามา โอ้โฮ
ใช่ค่ะ คือตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราจนถึงสิบเจ็ด
ค่ะ ต่อ หนึ่งเดือน ค่ะ
กุมภาที่ผ่านมาเราเราถอนออกมาเนี่ยประมาณ
อืม
สามแสนเจ็ดหมื่น กว่า สามแสนเจ็ดหมื่น
อืม
กว่า แล้วก็
ค่ะ
เรายังมีที่เหลือของเราอีกก็คือตรงด้านบนตรง balance ด้านบนก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน
ค่ะ อื
เราเรายังยังมีอยู่อีกในในใน
ม
PayPal ที่เรายังไม่ได้ถอนออกมา
ค่ะ อย่างงี้กลยุทธ์ของทั้งคู่คืออะไรคะ ถึงค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จได้อย่าง สม เอ่อ smooth ด้วยอะ แล้วก็รวดเร็วด้วยอะ
ครับผม ต้องขอบคุณอาจารย์ผม
ค่ะ
ผมบางทีผมสำเร็จอะไรผมจะนึกถึงคนที่สอนผมนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อทำยังไงหาข้อมูลสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ค่ะ
อยากจะได้ไม่ใช่เฮ้ยอันนี้สวยเราเห็นนะฮะ
อืม เราชอบอันนี้
เฮ้ยชอบอ่ะไปขาย
ค่ะ
อ้าวแล้วคนฝรั่งก็มาดูเนี่ยต่างชาติมาดูเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเหมือนเราก็ได้ใช่ไหมครับเราต้องหาข้อมูลว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาสะสมอะไรกันนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ไปหาสิ่งนั้นในบ้านเราเนี่ย
อืม
ทำนองอาจจะคล้ายๆกันลักษณะเดียวกันเอามาลงขายครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นต้นทุนที่เยอะอะไรเลย ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ บางครั้งเนี่ยผมไปไปดีลหรือไปติดต่อกับร้านขายของสะสมเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมโดยไม่ต้องไปซื้อก่อนก็ได้
อืม
แค่ไปขอก็ถ่ายรูป
อืม
เป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรอะไรกันเนี้ย
ค่ะ อา
พอขายได้เราก็เอาเงินมาให้เขา
ค่ะ อา
นะฮะมันก็เป็นการดีเป็นการช่วยเขาในเรื่องการขายออกไปด้วยออกไปด้วยนะครับผม
อ๋อใช่ค่ะ
ครับ
อย่างงี้ในอนาคตวางแผนไว้ยังไงคะ คือทั้งคู่ก็ได้ก้าวเข้ามาทำในธุรกิจนี้กันไว้เรียบร้อยแล้ว จะเอาเงินรายได้ที่ได้ไปสร้าง เอ่อ ครอบครัว หรืออะไรอย่างงี้ในเร็ว ๆ นี้ด้วยใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ครับผม
ค่ะ
ผมก็มีโครงการจะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับในประมาณสองสาม
อืม
เดือนข้างหน้า
ค่ะ
ก็ที่ที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าอาจจะน่าจะเกิดจากการที่ผมได้ทำงานและมีรายได้พิเศษตรงนี้ด้วยครับจาก eBay ตรงนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
ก็มั่นอกมั่นใจนะคะ
มันผมมั่นใจมากขึ้นแล้วคิดว่าอนาคตข้างหน้าเมื่อเราอยู่พร้อมกันเนี่ยอยู่ใกล้กันทุกวันเนี้ยผมว่าแรงผลักดันในการที่จะทำให้ธุรกิจมันโตขึ้นเนี่ยแล้วมีเวลามากขึ้นเนี่ยผมมันผมมองว่ามันต้องโตมากขึ้นกว่านี้แน่นอนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คุณตุ๊กตาขา ได้ยินแบบนี้แล้วเป็นยังไงคะ
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะแน่นอนค่ะ
ตั้งทำต่อไปนะสำหรับในธุรกิจนี้มั่นใจว่า
ทำต่อแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารายได้ขนาดนี้
อืม ค่ะ
ทิ้งไม่ได้ค่ะ
อืมค่ะ
ครับ
อาจารย์โจพอมันมีรายได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็นิ่งนอนใจไม่ได้เหมือนกันเปล่าคะ
ครับ ครับ
ต้องทำยังไงต่อไปที่จะ
อ่า ผม
รักษา
ครับ
ระดับนี้ไว้หรือว่าเติบโตไปได้มากกว่านี้
ครับจริงๆเราจะสอนให้นักเรียนเราเนี่ยเติบโตกว่านี้อีกนะครับแล้วในโลกของ
ค่ะ
e-Commerce นี่แปลกนะครับสมมุติว่าคุณมีรายได้อยู่เดือนหนึ่ง
อืม
สามแสน บาท
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเพิ่มเป็น หกแสน เนี่ยไม่เหมือนกับเราไปเปิดร้านมินิมาร์ทนะครับถ้าเปิดร้านมินิมาร์ทคุณต้องไปสร้างสาขาใหม่
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะมีมีรายได้เพิ่มอีกเท่าตัว
อืม
นะครับแต่ในโลกของ e-Commerce แค่คุณนำเสนอสินค้ามากขึ้น
ค่ะ
นะครับสมมุติวันนี้คุณลงสินค้านำเสนออยู่ร้อยชิ้น
อืม
นะครับเดือนหน้าคุณนำเสนอไปสองร้อยชิ้นเนี่ยโอกาสที่จะโตขึ้นมาเกือบสองเท่าเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ อืม
ใช่
ใช่ไหมครับตรง
ค่ะ
ใช่
อืม
นี้สามารถทำได้
ค่ะ
โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปเซ้งที่ใหม่ไม่จำเป็นต้องไปตกแต่งสถานที่ใหม่นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นโลก
ค่ะ
e-Commerce หรือเป็นโลกในอินเทอร์เน็ตที่มันสุดยอดจริงๆตรงนี้
อืม นะคะ
ครับ
แหม นอกจากเป็นอาจารย์แล้วยังเป็นคู่สื่อรักด้วยนะคะ
โอ้โห
ที่ ทำให้มีคู่รักนะคะที่ประสบความสำเร็จใน eBay อีกหนึ่งคู่ขึ้นมานะคะอย่างนี้ไม่บ่อยเลยนะคะ
ต้องต้อง ต้องช่วยกันทำครับ
ต้องช่วยกันทำนะคะก็เป็น
ครับ แล้วมันจะ มันจะไปได้เร็วมากใช่ครับ
กำลังใจซึ่งกัน
ใช่
อืม
ครับ
ค่ะอ่ะใครที่บอกว่าอยากจะเริ่มต้นคนเดียวก็ได้หรือว่าจะมานะคะเป็นคู่แบบนี้ก็ได้นะคะคุณผู้ชมก็ไปติดตามค่ะในการอบรมนะคะของทาง eBay นะคะที่ครั้งต่อไปจะจัดขึ้นค่ะในวันเสาร์ที่สองมีนาคมนะคะสามรอบด้วยกันเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะแล้วก็รอบถัดไป สิบสามนาฬิกานะคะก็รอบสุดท้าย สิบแปดนาฬิกานั่นเองนะคะแต่ว่าทุกๆรอบก็จะรับได้นะคะอย่างเต็มที่เลยสบายๆก็ประมาณหนึ่งร้อยคนนะคะยังไงสำรองที่นั่งกันไว้ก่อนดีกว่านะคะหรือถ้าใครไม่สามารถที่จะเดินทางมายังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรได้แล้วแล้วก็ก็ลองเข้าไปลงทะเบียนนะคะในระบบของ eBay Delivery นะคะอันนี้ก็จำกัดเพื่อเอ่อความ smooth ของระบบก็รอบละหนึ่งร้อยท่านเหมือนกันนะคะรายละเอียดขึ้นอยู่นะคะด้านล่างของจอนี้เข้าไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของ
เสริมครับ
wise thailand dot com นะคะแต่ว่าถ้าใครบอกว่าจะ
ครับ wise thailand dot com นะครับ
สะดวกสะดวกหน่อยก็โทรศัพท์เข้าไปนะคะถามก็ได้ว่าวิธีการในการที่จะล็อกอินเข้าไปในระบบนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เสริมนิดนึงนะครับกิจกรรมของชมรมเรานะครับ
อืม
สัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะครับเราจะมีเรื่องของว่าใครที่มีความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตน้อยหรือว่าผู้สูงอายุที่สนใจที่จะทำอินเทอร์เน็ตแต่ไม่มีความรู้นะครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนในงานของเราได้เลยนะครับเพื่อที่จะไปเรียนกันที่นิด้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับที่นิด้าเลยก็ไปที่งานนี้แล้วก็ลงทะเบียนตอนท้ายงานได้เลย
ค่ะ ยี่สิบแปดมีนาคมใช่ไหมคะอาจารย์จอ
ยี่สิบแปด เดือนนี้ครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
อ๋อ กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับผม ก็ไปลงทะเบียนที่งานนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ก็ไปเรียนกันได้เลยแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมของชมรมแล้วก็มีบางท่านเนี่ยอยากจะไปเป็นผู้ช่วยที่จะสอนกับผู้สูงอายุนะครับสามารถไปลงชื่อเป็นผู้ช่วยได้ครับตอนนี้ต้องการผู้ช่วยเหมือนกันเพราะว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านเนี่ยต้องการโค้ชแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อาค่ะ
นะครับหนึ่งต่อหนึ่งบางทีมาห้าสิบท่านเนี่ยพวกเรามีอยู่สิบกว่าท่านเนี่ยวิ่งไม่ทัน
ค่ะ อาบางทีแบบลคลิกไม่ถูกนะคะกวาดสายตาไม่ไม่ทัน
นะครับ คลิกไม่ถูก <laughs> ครับ
อ่าก็ไปเป็นคนช่วยได้นะคะ
เป็นผู้ช่วยได้ครับผม
ค่ะก็รับกี่ประมาณเยอะไหมคะกี่ท่านห้าสิบ
ครับ ครับอ่าเราจัดไว้ที่ห้าสิบท่านครับ
ห้าสิบท่านนะคะจะได้ดูแลอย่างทั่วถึงนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
เอ่อที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่นิด้า
ใช่ครับ
นะคะอันนี้สำหรับผู้สูงอายุเท่าไหร่ถึงสูงอายุคะ
อ่าสี่สิบปีขึ้นไปครับผม
สี่สิบขึ้นไป <laughs> โอเคถ้าถ้าต่ำกว่านั้นก็มานั่งรถไฟฟ้ามาใต้ดินมาดีกว่านะคะก็สะดวกดี
<laughs> ครับ อา อาจจะใช้วิธีว่าไปสัมมนากับเราในงานวันเสาร์นี้นะครับแล้วก็พอหลังงานปั๊บก็ลงชื่อที่จะ
ค่ะ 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 อืม
ต่อเลยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าลงชื่อให้ญาติได้ด้วย
อาก็ต้องบอกนะคะว่าที่เราบอกว่าเริ่มต้นนะคะมาอบรมได้ฟรีในทุกๆวันเสาร์แบบนี้หรือถ้าใคร
ครับผม
ถ้าอยากจะเจาะลึกเข้าไปเข้าใจแล้วแหละในเบื้องต้นแบบนี้ก็มีคอร์สเพิ่มเติมให้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะให้ทั้งคุณตุ๊กตาแล้วก็คุณวิทูลนะคะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะ ที่เผื่อว่าเราเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้บ้างสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่า eBay ก็เป็น จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ จะว่ายากก็ยาก เพียงแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นเอง
ค่ะ
มันอาจจะไปไม่ถูกจริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีผู้ช่วย
อืม ค่ะ
มีอาจารย์สอน ก็จะเป็นการทำให้เราเติบโตได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ่านะคะ ก็คอยมี guideline นะคะ ในการนำทางแบบนี้เราก็เดินนะคะ ไปสะดวกมากขึ้นวันนี้เราพูดถึงทางลัดทางด่วนนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นวิธีที่ก้าวเข้าไปสู่ผู้ที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในโลก e-Commerce นั่นเอง ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็พอจะเห็นลู่ทางแบบนี้แล้ว อยากจะประสบความสำเร็จเราเชิญผู้ประสบความสำเร็จหลากหลายท่านเลยค่ะ มาร่วมรายการกับเรานะคะ ในสัปดาห์หน้ากันด้วย รวมถึงนะคะ หลายๆคนบอกว่ามีเรื่องของการติดขัดนะคะ ว่าขายสินค้าแล้ว อ้าว แล้วจะส่งสินค้ายังไง ในเรื่องของการชิปปิ้งต่างๆแบบนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวมาหาคำตอบกันในสัปดาห์หน้า แล้วก็ใครสนใจย้ำอีกทีสำหรับเรื่องของการอบรมวันเสาร์ที่สองมีนาคมที่อบรมให้ฟรี สาม รอบด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่ให้เกียรติมาในรายการนะคะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรา คุณทวินันท์น้อยชวี คุณตุ๊กตา คุณวิทูลศรีคำหารนะคะ ก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำ eBay แล้วก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์โจคุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการลงไปแล้วนะคะ เราทั้งสี่คนพร้อมด้วยทีมงาน Global Talk ทุกคนนะคะ คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ